สวัสดีครับนำผู้ชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับ วันนี้นะครับจะได้ติดตามชมการแข่งขันเกมระหว่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับพบกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ในส่วนของผู้บรรยายครับวันนี้อยู่กับผมยุทธชัยจิรขวัญฉายนะครับแล้วก็คุณสมยศแดงยวนครับ
ครับ
บุรีรัมย์มาได้นะครับเจอทีมแข็งอย่างท่าเรือแบงคอกยูไนเต็ดก็ชนะหมดนะครับ
กลับมาดูรายชื่อ 11 ตัวผู้เล่นนะครับของทีมเจ้าบ้านกันก่อนนะครับสำหรับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับแปรพิทวัฒน์สุจิตตมกุลเป็นกัปตันทีมนะครับศิวกรเตียตระกูลเอกนิษฐ์ปัญญาสนุการถิ่นจอมครับหน้าเป้าเป็นจ้าจ้ากับบิวโรชิมานะครับส่วน บีจี ปทุมยูไนเต็ดก็มาในระบบนะครับ
เป็นทีมเยือนครับอยู่ในชุดสีขาวล้วนนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับทางหน้าจอครับ ลองเปิดจัดมาจะเบิ้ลจังหวะเดียวครับชาชา ติดนะครับ สนุกรานครับเปิดมาอีกทีหนึ่งลูกนี้ยังมงทิ้งออกหลังไม่ได้ครับ เป็นจังหวะมงสกัดของวิกเตอร์คาโดโซนะครับ
ดูการติดจอมครับเปิดด้วยเท้าซ้ายครับแล้วโดนศีรษะของ
บิว แล้วครับพลิกไปได้บิวยังไปต่อโอ้โหแต่ว่าโดนเหมือนก็โดนตอดนิดนึงนะครับแล้วก็หยุดเลยครับไปต่อไม่ไหวครับแล้วก็ลงไปนอนเจ็บด้วยครับบิวโรซิมาช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับที่ต้องเดินทางไปโดฮากาตาร์นะครับไป นี่ก็มีจังหวะเซฟนะครับ ไปครั้งหนึ่งในช่วงต้นเกมครับเอาละครับ ไทยลีกครับเกมที่สิงห์สเตเดียมครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ45 นาทีแรกยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ เคลียร์เปลี่ยนจุดแล้วซัดลูกนี้ซ้ายฉลับครับเอายังได้ครับหลุดมาลูกนี้เปิดเข้ากลางยังเคลียร์ทิ้งออกไปได้ รอตัวไปครับ บีจี ลุยมาใหม่โอ้ยแล้วก็ฟาวอีกแล้วครับคราวนี้สุมัญญาครับ
มากกว่าในครึ่งหลังแล้วมีโอกาสเยอะเลยครับเรียกฟาวล์ได้ ถึง2ครั้งแล้วก็ได้ใบเหลืองด้วยนะครับทีมเยือน
ศิวกรยิงเลยนะครับแม่ตรงกรอบครับแต่ว่าฉัตรชัยก็ยืนตรงนั้นพอดีครับ ซ้ายของศิวกร
ไปด้วยนะครับมุมแคบครับ
เตะมุมของ บีจี ครับ ต้องรอครับต้องรอตูนเยสต้องรอกาโดโซขึ้นมาหน่อย หยอดมาลูกนี้ได้โขกด้วยแล้ว 1-0 เลยครับโอ้ทีเด็ดครับอันเดสตูนเยสครับ บีจี ครับบุกไปนำเชียงรายยูไนเต็ด 1-0 นาทีที่ 76 ครับ
ของอันเดสตูเยสด้วยครับดูครับจังหวะลูกเตะมุมมาครับจังหวะนี้นี่ครับโอ้โหเทคตัวขึ้นหม่งครับ พยายามประกบแล้วนะครับบินเนอร์เอลิเก้แต่ก็เอาไม่อยู่ครับดูครับจังหวะนี้ครับ โอ้เทคตัวขึ้นคนเดียวเลยครับ เอลิเก้นี่ก็พยายามที่จะเบียดครับแต่ว่าไม่ถึงครับสุดท้ายไปโดนศีรษะอเดสตูเยสกับหม่งลูกนี้
กลับไปมาลูโอกะครับมาลูโอกะไปเองครับหลบศิวกรมาแล้วมาลูโอกะยังไงเอาไหมเข้าในมาธิติพันธ์ไหลคืนแล้วธิติพันธ์ยิงลูกนี้บอลฉลับแล้วไม่ตรงกรอบครับโอ้โห เกือบจะได้ประตู 2-0 ฝังในช่วงท้ายเกมครับ
ขึ้นนำอีกครั้ง2-0แต่ว่าไม่ได้ครับลูกนี้ไปติดขาเลยครับ
เล่นเร็วเลยครับเชียงรายเปิดยาวมา อ้าวยังไงจังหวะนี้สมคิดสอดอ้าวแล้วได้โดนเตะในกรอบไปโทษครับ อู้ผู้ตัดสินแต่เดี๋ยวต้องดูครับเดี๋ยวต้องดูว่ามี VR หรือเปล่านะครับสมชิดชำนาญศิลป์นะครับ แต่เตะมุมมาได้แน่ๆครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็คงกำลังสื่อสารกับทีมงาน VR อยู่นะครับ VR Center ครับ
ครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้ถ้าพลาดจังหวะนี้เป็นจุดโทษนี่เสียหายเลยครับบีจี โอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับว่ายังไงครับ
ถือว่าช็อตนี้สำคัญมากๆนะครับ
โอ้
สมคิดชำนาญศิลป์นะครับ ตำแหน่งของตัวเองตอนเราก็ยังไม่ได้เห็นภาพช้านะครับเราก็ยังไม่เห็นภาพช้านะครับจังหวะที่มีการปะทะกันในกรอบเขตโทษเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วโยนอัดเข้ามาอีกทีนึงติดแล้วผู้ตัดสินเป่าจบการแข่งขัน
ได้ครับโนครับ
90 นาทีครับ เกมที่สิงห์สเตเดียมนะครับ
โอ้โห
สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับแพ้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดไป0-1นะครับทีมเยือนได้ประตูชัยจากลูกโหม่งของอันเดรส ตูนเยสครับ